เหมือนเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความรักที่เข้าใจกันมาโดยตลอดพอมาก่อนนะต้องขอความรักไปขอทุกจังหวัดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
พอเปลี่ยนขอเป็นงานโผล่มาเฉยเลยงง
เขาคุกเข่าไหม
ไม่คุกไม่ say yes นะคะ
เล่าถึง moment นั้นหน่อยว่า
เออเขาพูดอะไร
ไม่ไม่เล่าอันนั้นก็ต้องเก็บไว้ก่อนจริงเธอทีละทีละเรื่องเพราะพอยิ่งเขายิ่งเขาไม่เล่นโซเชียลด้วยเดี๋ยวเล่าหมดเดี๋ยวกลับบ้านเขาบอกเล่าอะไรบ้างอะ
อ๋อ
แต่บอกได้ไหมว่าน้ำตาไหลหรือ จะบอกได้ไหมว่าน้ำตาไหลหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ไหลเพราะแบบในใจเหมือนเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอรักมันเริ่มแบบเพื่อน มันต่างกับรักที่แบบ
หรือว่า
ฮึกเหิมแบบวู่วามแบบขี้หึงร้อนแรง เป็นความรักที่เข้าใจกันมาโดยตลอดดีกว่า
ครับแต่คนก็ต้องโฟกัสความหล่อความแซ่บ
ก็ตามรูปอ่ะเนาะ
โอ้
ของดี
ของดีอะเนาะ
โหทั้งทีไม่ได้สิ
ปูกับความรักครั้งนี้ปูได้แบบไปไหว้พระมูอะไรตามเขา
ไม่ ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน
เออ
งานเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วแต่ได้แหวนก่อนคืออะไร แต่เมื่อก่อนขอแต่ความรักได้แต่งงานอะไรแบบโอ๊ยเราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอเลยจริงๆพอมาก่อนนะต้องขอความรักไปขอทุกจังหวัดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ ค่ะ
พอเปลี่ยนขอเป็นงาน โผล่มาเฉยเลยงง
แล้วรอบรอบนี้ได้รับก่อนงานมันจะอมจะจะกระทบกับงานไหมคะ
โอ้โหโอเคถ้าถ้าหลังถ้าหลังข่าวดีแล้วได้เวลางานแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอร้อง
แสดงว่าแต่งก่อนได้ไม่เป็นไร
ได้ไม่ติดไม่ติดค่ะก็ก็สบายสบาย
แล้วเรื่องแต่งเมื่อไหร่ดีอะคะ สามารถบอกได้ไหม
ไม่บอกแต่เดี๋ยวนักข่าวก็ต้องเห็นบัตรเชิญเห็นอะไรอยู่แล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าพวกพี่เก่งพวกพี่เก่งอยู่แล้วล่ะแล้วเพื่อนหนูในวงการก็เยอะ
แต่งที่แต่งที่ไหนลูก
แต่ที่ไหน
แต่งที่โน่น
ที่นู่นไม่ใช่ที่นี่ค่ะเห็นไหมนักข่าวเยอะมากเธอเขียนฉันตกใจมาก กำลังกำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอกเธอเธอไทยรัฐจะหยิบมาว้าว แล้วบอกว่าแล้วจะแล้วจะกระโดดในใจอุ้ยรู้ว่า แอล เอ ด้วยแล้วเพื่อนบ่นในกลุ่มเธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลยลงไทยรัฐ
เออ
เออแต่ก็โอเคค่ะออกแล้ว
เออ
happy อะ
เออปีนี้ไหมสามารถปีนี้นะปีนี้ครับพี่ปู
ปีนี้
จะบินกลับมาฉลองที่ไทยสักหน่อยไหมคะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆที่นี่ไม่มี
ไม่มีไม่จัดที่นี่เลยไม่จัดที่นี่เลยจัดจัดที่นู่นอย่างเดียวเลยแล้วเพื่อนที่นี่ก็บินไปที่นู่น
แต่งงานไปคือก็งานในวงการบันเทิงก็ยังทำอยู่ใช่ไหมหรือว่าเป็นแม่บ้าน
ทำทำทำก็อย่างที่บอกมันเป็นก็แบบรักที่ไม่ได้เปิดมากอยู่แล้วแล้วก็อยู่กันแบบ อยู่กันยังไงก็อยู่กันเหมือนเดิม
แต่คนแต่งงานก็อยากมีน้อง
อืม
อ่ะเราอ่ะ
ยังค่ะยังไม่มี
รู้สึก
ยังไม่มียังยังไม่มี
อ๋อยังไม่มี
ทำงานก่อน
เออ
อืมทำงาน
รู้สึกเติมเต็มไหมปูเพราะเหมือนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็แบบอยากรอมาตลอดเนาะเรื่องแต่งงาน
เอาตรงๆนะถ้าก็ติดตามข่าวปูมาตลอดเนาะเราก็เป็นคนที่แบบ อิงกับความรักมากมาทั้งตลอดแล้วเราสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาค่อนข้างตัดใจจริงๆว่าแบบเลยแนะนำผู้หญิงนะถ้าแบบยิ่งขอยิ่งหาไม่เจอ
ค่ะ
เออ
แต่ถ้าแบบใจปักว่าแบบ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอ่ะก็ยังเคยจำได้เลยไหว้ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ไม่เอาแล้วอ่ะเจ็บมากไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บแล้ว แล้วก็เลยเจอคนที่แบบ มาจากไหนก็ไม่รู้
เออ
<laughs> คืออยู่ข้างๆมาโดยตลอด
เออ
แต่ว่า
ซึ่งก็คือคนนั้น คนนี้
ฝั่งนั้นตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ
จริงจริงแล้วเออ จริงความความดีแบบความดีเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่ได้นาน
เออ
ใช่เออ
กูกับคนนี้อายุอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
อายุเยอะกว่า
เท่ากัน
เขาเยอะกว่า
เยอะกว่า เยอะกว่าสิบ สิบสองปี
โอ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความห่างของอายุเลยใช่ไหม
้
ไม่มีโตดีแล้วจริงจริงเออ
โตดีแล้ว
ไม่งงแงงเนาะ
ไม่งอแง
ไม่มีอะไรแต่ happy จริง เออ
แล้วเขาเขากับงาน scope งานของเราเขาเข้าใจทุกอย่าง
โหยิ่งแบบ จริงก็ยิ่งกว่าเข้าใจไหมปูอยู่ แอล เอ มาหลายปีอะ
อ่า
แล้วปล่อยให้ปูทำงานไม่ไม่เคยปูจะไปถ่ายหนังปูจะไป fashion week ปูจะบินไปนู่นบินไปนี่บินไปคาน เขามีแต่สนับสนุนน่ะอืม
ปูรู้สึกไงบ้างแบบในที่สุดก็ใครก็มีวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงๆป้าเกรงมากที่สุดคือเกรงแถลงข่าวนี่แหละ <laughs> จริงๆแต่ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่เคยโกหกพี่ๆก็จะโกหกกันทำไมในเมื่อในเมื่อรู้แล้วก็ก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ปิดมาต้องนานจริง
อย่างอย่างเพชรที่ใส่อยู่นี่
อืม
แสบตามากเลยนะเนี่ย
กี่กะรัตอะ
เอาตามที่เห็นแล้วกัน
เออ
ตามที่เห็นใช้ประโยคนี้ดีกว่า
เอาตามที่เห็น
ใช่ใช่ตามที่เห็นแน่นๆ
กลับมารอบนี้ต้องแก้บนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ยังไม่แก้แต่แต่ล่าสุดต๊อบก็บนมาเจ็ดที่นะกลับมาคงแบบลำลืมอ่ะจริง
เออ
เออแต่ยังดูก่อนว่าจะมี
ๆแล้วพี่
plan ไปไหนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวนี้กลับมาครั้งนี้ก็คือถ่ายโฆษณาตอนแรกสองตัวนี้ต๊อบเพิ่งบอกข่าวดีได้สาม
ค่ะ
อ่า
ก็กลับมาทำงานสวยๆ
เออ
แล้วก็ เจอเพื่อนๆในวงการบันเทิง เพื่อนๆก็เพิ่งรู้พร้อมกับข่าวเหมือนกันลิเดียก็เพิ่งรู้ลิเดียโทรมาแบบคืออะไร ฮะ
เออ
ปูบอกว่าใช่แป๊บหนึ่ง เมื่อไหร่บอกเธอใจเย็นๆเธอใจเย็นเดี๋ยวโทรกลับก็เดี๋ยวเจอลิเดียเจอพี่พลอยเจอเดอะแก๊ง
เออ
วันที่เจ็ดเนี่ยแล้วเขาก็จะเจอ คนนี้ครั้งแรกเออ
อันนี้อันนี้
ลงรูปเยอะๆนะ
อืม
ยังกลับมารอบนี้มันจะเป็นรับงานอะไรเกี่ยวกับหนังไทยไหมแบบว่าในฐานะแสดงอะไร
รับค่ะรับโฆษณาสามตัวแล้วก็ เหมือนเดิมมาอีเวนต์ออกรายการ แล้วก็ แล้วก็บินกลับ อืมเหมือนเดิม
แล้วงานที่นู่นคือทำอะไรบ้างอ่ะ
แล้วงานที่นู่นเป็นไงบ้าง
งานที่นู่นก็มีแต่ช่วงนี้มี strike อยู่อย่างที่ตามข่าวก็ เราก็ยืนหยัดเคียงข้าง strike อยู่แล้วนอกจากหนังได้ waiver ที่จะได้หายก็มันเป็นเรื่องสำคัญก็พัก ใช้ชีวิตสวยๆไปก่อน
จัดจัดงานแต่งที่ไทยอ่ะมีโอกาสไหมว่าจะแบบ
จะได้เห็นอ่ะไม่เลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีจริง
แล้วเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆที่ไทย
เพราะว่าเพื่อนปูส่วนมากอยู่นู่นเพื่อนที่ไทยมีแค่บางกลุ่ม แต่ปูก็ตัดสินใจแล้วว่า แอล เอ สหรัฐเป็นบ้านแล้วอ่ะมันมีความทรงจำดีๆเยอะมากแล้ว อยากจัดที่นู่นอืม
ชุดเจ้าสาวกี่ชุดดี
เดี๋ยวรอดู
เออ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดู
ยังไงก็ต้องส่งภาพให้พี่ๆดูอยู่แล้วเออ
เก่งมาก
ใช่ยังไงก็ยังไงคุณตอบเขาทำการบ้านอยู่แล้ว งานบ่ายงานเช้างานเย็นเออโอเค